ตอนนี้เนี่ยการช่วยเหลือเยียวยากับพื้นที่ที่ประสบภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างรวดเร็ว เราก็แบ่งหน้าที่ทำเนี่ยเป็นสามเฟสด้วยกัน เฟสแรกที่เราทำร่วมมือกับพันธมิตรก็คือว่าส่งความช่วยเหลือเข้าไปก่อนเลย ในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค เช่นพวก อาหารสดอาหารแห้งนะคะ เพราะว่าคนต้องสามารถที่จะยังคงอยู่ได้ต้องมีอาหารที่จะไปรับประทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางพวก พันธมิตรเนี่ยก็ช่วยกันมีทั้งเรื่องของน้ำดื่ม มีทั้งเรื่องของไข่นะคะ คราวนี้จากนี้ต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องเริ่มทำในการฟื้นฟูแล้วล่ะ เพราะว่าต้องไปช่วยเรื่องของการซ่อมแซมในเรื่องของที่อยู่อาศัย แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งมีความจำเป็น ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มีการร่วมมือกับทางพันธมิตรในการที่จะลดราคาอย่างมากนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ยังสามารถบริจาคเข้ามาได้ด้วยนะคะ ก็ร่วมกัน โดยที่เราก็มีการบริจาคเงินไปผ่านทางสภากาชาดไทยนะคะ เพื่อให้สภากาชาดไทยได้ไปส่งมอบต่อ เฟสที่ว่าเป็นเฟสของการฟื้นฟูเยียวยาเนี่ยก็จะมีการร่วมมือกับพันธมิตรนะคะทำจัดรายการธงฟ้ามหกรรมธงฟ้าลงไปใน 10 จังหวัด โดยที่มีการให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีราคาที่ต่ำมากๆนะคะ แล้วก็ทางร่วมมือกันกับทางห้างที่อยู่ตามต่างจังหวัด แล้วก็ห้างที่อยู่ภายในกรุงเทพเนี่ยนะคะลงไปช่วย ก็มีการลดราคาในเรื่องของสินค้าที่เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้า อุปกรณ์ซ่อมแซมต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยค่ะสูงสุดถึง 80% ซึ่งสามารถทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอธงฟ้า ส่วนมหกรรมธงฟ้าเนี่ยเราก็มีการเสริมโดยที่ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยก็นำเอาสินค้าที่เป็นผู้ประกอบการที่เป็นแฟรนไชส์ลงไปร่วมให้ข้อมูลเผื่อที่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้ คือสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ คือไม่ใช่เฉพาะให้เขาซื้อของที่มีราคาต่ำลงแล้วเนี่ยก็ยังไปช่วยสร้างรายได้ช่วยเสริมอาชีพด้วย ก็จะนำแฟรนไชส์ที่อาจจะจับต้องได้ในพื้นที่ตรงนั้นที่เหมาะสม ไปให้การสนับสนุนนะคะ โดยที่เราก็จะมีทุนส่วนหนึ่งไปช่วยในเรื่องของการทำแฟรนไชส์ด้วย ก็เป็นการทำกิจการต่อเนื่อง ส่วนเรื่องที่เป็นกิจการต่อเนื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการซ่อมแซมพวกพาหนะนะคะ โดยที่เราก็มีการร่วมกันกับกระทรวงคมนาคมในการส่งช่างนะคะ แล้วก็ส่งอุปกรณ์บางอย่างที่ไปช่วย เบื้องต้นนี่เราช่วยในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน เพราะว่าจะช่วยง่ายที่สุดนะคะจะมีชิ้นส่วนที่เปลี่ยนไม่เท่าไหร่ แล้วก็รีบส่งไปเลย แล้วก็ช่วยซ่อมแซมให้ มีการประสานมือส่งช่างลงไปในพื้นที่ เพราะว่าช่างที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีจำนวนไม่เพียงพอ แล้วช่างเหล่านั้นก็อาจจะประสบภัยอยู่ด้วย ก็จะมีการส่งช่างลงไป โดยที่ทางพาณิชย์จังหวัด ก็จะเป็นคนประสานมาในส่วนกลางนะคะว่ามีอะไรที่ยังขาดเหลืออยู่บ้าง